สวัสดีทักทายรายงานตัวจ้า เป็นยังไงบ้างเนาะคะทุกคน วันนี้แอดลินได้ เลขวิ่งกับพ่อสวาทวิ่งล่างนะคะ เลขตัวเดียว วิ่งล่างแล้วก็เลขจับคู่ให้เน้นๆจากพ่อสวาทนะคะ ส่วนมากเลขวิ่งมันจะเข้านะคะ เลขพ่อสวาทเป็นเลขตัวไหนนั้น เดี๋ยวเราพาไปตามไปดูค่ะ ก่อนจะไปดูตัวเลขก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดลินเด้อค่ะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนกลิ้งกลิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป เป็นกำลังแรงใจให้แอดลินเด้อค่ะ โอ้ น้ำขึ้นมาเต็มเลยค่ะทุกคนโอเค เราไปดูตัวเลขกันค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
โอ้ย <laughs> เป็นยังไงแน่นอน
โอ้ยยายก็ไปสองพันที่กันเลยเว้ยวิ่งแล้วตามมันจะมา
<laughs>
เอาหกไปยังว่ามันใส่กับหกเจ็ดนะเฮาวันนี้ว่าวันเมียนกัก
เออ
เว้ยจะได้ออกสองหกคนนี้
โอ้ยเนาะ
เจ็ดก็ซื้อรัดไว้อยู่ที่นั่งมันถึงบ่บ่เปลี่ยนไหนมันเป็นเป็นสองหกเนาะ
เออ โอ้ย งวดนี้ได้ไปงวดนี้
ได้จักสิเวียดบ่เวียดเนาะวันเราดิ
เอา เอา เอาขึ้นตัวงวดนี้
เนาะเอาขึ้นมาสี่ไปนั่งสิแม่นบ่สิเด้
สี่บ่
สี่ร่างสี่ร่าง
เอาสี่มาอีกแล้ว
ก็จะ ก็จะใส่ศูนย์สี่นี่เลยนี่
บ่ศูนย์สี่เลย
ศูนย์สี่กับเก้าสี่
อือฮึ
ศูนย์สี่กับเก้าสี่ว่าสิดีเนาะว่ามันมามาหกอีกเรื่องแล้ว
เออ
หกสี่มันไปก็ได้มันดับเลยหกสี่
เออ หรือมันสิมาตัวเก่าบ่
จังว่า
หกสี่
จังว่าหกสี่มันมันมันเขาคู่ดับซะหกสี่ก็ได้ที่แรกว่าตัวไปหกสี่เจ็ดสี่เก้าสี่นี่แหละ
อืม
มันมันได้ดับมันได้ดับมันได้เขามันได้เหลือศูนย์สี่กับเก้าสี่เลย
เออฮะ ก็เอาสองตัวเท่านั้นแล้วศูนย์สี่กับเก้าสี่
เล่นซ้อนนั้นแหละเล่นล่างย่างเดียวเท่านั้นแหละ
อ่าฮะ เน้นล่างสองสองสองหางเก้าสี่กับศูนย์สี่
แม่นแม่นเล่นล่างแหละเล่นล่างแล้วนะ
อืม โอเคเฮงเฮงหมันหมานเก้าสี่ศูนย์สี่เนาะงวดนี้เนาะ
จ้าจ้า
โอ้ย ขอบคุณจ้าไงอยู่ไสนั่นอยู่บ้านบ่
ที่บ้านนี่นะบ่ได้ไปเฮ็ด
หรือว่า หรือว่าไปให้ให้ไปหน้า
บ่บ่ไปบ้านมาเราปุ๋ยเรียบร้อยแล้วบ้านเมื่อก่อนนี่
อืมวันนี้เอาไม้วันนี้เอาไม้แก้มือไหม
แต่มือใหม่แล้วนั่งเอาแก่ไม้ยังได้อยู่ตรงวันนี้
จ้าจ้าศูนย์สี่กับเก้าสี่
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไก่มือไปหาอยู่ดอกมีที่มาอยู่อีกหม่องนึง
จ้าจ้า
ท่านก็ให้มาสองห้าสองก็สองหกกับสองสี่เนี่ย
อ่าฮะ
เขาให้มาสองหกกับสองสี่มือออกกันนะ
ได้บ่ล่ะได้น้ำเพลินบ่ล่ะ
หลังมันบ่มักเจ้าของว่ามันได้สองเจ็ดคักแล้วเนาะ
<laughs> มันใจคักมันใจแน่สิแล้วมันบ่ได้มันบ่เผื่อไว้นำแน่
มันใจโพดเลยแล้วก็ว่ามันสิบ่ไปของเขาเนาะ
อืมอืม
สองคูณสองสี่กับสองหกบาทตัวออกตัวตั้งบนตั้งล่างเลยว่ะ
เนาะโอ้ยเนาะเสียดายแฮง
เพราะว่า เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวมือออกสิแค่ดอกอยู่ร้านเด้อ
บ่ บ่มักเลขแบบนี้ก็เลยบ่เอา
นั่นน่ะอายุร้านได้อยี่ดอกวันนี้สิได้เขาสิให้มาอยู่เด็กป้าเพิ่น
อยู่ร้านอยู่ร้านบ่ได้ไปไสงดอยู่ร้านจ้ะ
มือมือเดี๋ยวมือออกสิไปหาสะดอก
จ้าจ้าจ้าโอเคโอเค
จ้า
โอเค
ก็ว่าได้มากหัวไปใช้มือออกกันน่ะน้ำมือเช้า
จ้า จ้า
จ้า
โอเคค่ะเอาแค่นี้เนาะหวัดดีจ้าใหญ่
จ้า จ้าสวัสดีลูก
โอ้ย